ขุมทรัพย์ 'เอวา ปวรวรรณ' ถูกพ่อม่ายตาน้ำข้าวทุ่มเงิน 8 หลักพิสูจน์รัก โปรไฟล์เลิศหรูไม่ธรรมดาเพราะรวยมากสำหรับ 'เอวา ปวรวรรณ' หรือเอวาตลกหกฉากทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน แฟนสาวของยูทูบเบอร์ดังเน็ตไมเมดเน็ตที่เพิ่งจะเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงในชีวิต ซึ่งก่อนหน้านี้เอวาก็เคยรีวิวโรงแรมหรูของครอบครัวที่ภูเก็ต หลังจากที่สร้างความเซอร์ไพรส์กลางเวทีมวย หลังยูทูบเบอร์คนดังเน็ตไมเมดเน็ตได้ขอยูทูบเบอร์ทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณ เป็นแฟนเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางสักขีพยานกว่า 3,000 คน ที่มาร่วมชมรายการแข่งขันชกมวยไอดอลไฟท์ซีซั่น 3 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา และเมื่อทั้งคู่ตอบตกลงเป็นแฟนกัน ยอมเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงในชีวิต ทางด้านสาวเอวา ปวรวรรณก็ไม่วายที่ถูกจับตามอง รวมไปถึงความรวยที่เจ้าตัวเป็นทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน ทางด้านสาวเอวา ปวรวรรณก็เคยทำคอนเทนต์ผ่านทางช่อง YouTube Suns Flower เอวาไปรีวิวโรงแรมหมื่นล้าน ของครอบครัวที่วีระภุชงค์ครอบครัวตัวเองแบบทุกซอกทุกมุมเรียกได้ว่าเห็นแล้วมีอึ้งจนต้องร้องว้าวออกมาดังๆตามกัน ซึ่งในตอนนั้นยูทูบเบอร์ทายาทเศรษฐีหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณ แฟนของยูทูบเบอร์คนดังก็ได้เล่าถึงเรื่องราวโรงแรมหมื่นล้านของครอบครัวว่า โรงแรมเป็นของอากง ชื่อห้องอาหารและชื่อชั้นบนสุดนั้นตัวเองเป็นคนตั้งชื่อให้เอง โดยอากงเปิดรับสมัครให้หลานๆทั้ง 12 คนมาตั้งชื่อ ถ้าถูกใจอากงก็ได้รับรางวัลเป็นเงิน 10,000 บาท ซึ่งในตอนนั้นเอวาได้ไป 20,000 บาท เพราะอากงเลือก 2 ชื่อ พร้อมยังพาไปชมมุมต่างๆของโรงแรมอีกด้วย ทั้งฟิตเนส สปา สระว่ายน้ำ ร้านอาหารที่มีเมนูหลากหลายมากมาย คาเฟ่ นั่งชมวิวท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ และจุดชมวิวบนชั้นดาดฟ้า ที่มองออกไปเห็นความสวยงามของเมืองภูเก็ตแบบเต็มตา สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากมาพักผ่อน แต่มีงบจำกัด โรงแรมยังมีแยกย่อยออกไป ก็คือโรงแรมที่มีการตกแต่งสวยงามทางด้านความสะดวกสบายไม่น้อยไปกับโรงแรมใหญ่ มีห้องกว้าง มีอ่างอาบน้ำ และมุมรับแขกอีกด้วย สำหรับประวัติของเอวา ปวรวรรณนั้นเป็นนักแสดงหญิงชาวไทยเกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2540 เอวาเป็นทายาทเศรษฐีธุรกิจยาชื่อดังของไทย ไทยนครพัฒนาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง โดยเอวานั้นได้แสดงและมีชื่อเสียงจากซิทคอม 6 ฉากครับอาจารย์ ทางช่อง Workpoint ในปี 2565 เอวาได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแรกคือ คืนนับดาว นอกจากผลงานการแสดงของเอวายังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองชื่อว่า Sunflower เอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์ เป็นบุตรของ คุณสุภชัย วีระภุชงค์ เจ้าของธุรกิจยาชื่อดังไทยนครพัฒนา มีพี่สาว2คน ส่วนทางด้านการศึกษา เอวาจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมจากโรงเรียนราชินีบน และย้ายไปศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติฮาโรกรุงเทพ และจบระดับการศึกษาปริญญาตรีจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองค่ะ